ภาวะรังที่ว่างเปล่า เมื่อลูกย้ายออกแล้วพ่อแม่จะอยู่ยังไง Mr. MDX ครับ เราพูดถึงวิกฤตวัยกลางคนที่มีแต่ไม่เติมเต็มกันไปแล้ว แต่วันนี้มีอีกวิกฤตที่แปลกมาก มันคือวิกฤตแห่งความสำเร็จครับ คำถามคือ ผมทุ่มเททั้งชีวิตส่งลูกเรียนจบ วันที่ลูกย้ายออกจากบ้าน ผมควรจะดีใจ แต่ทำไมบ้านที่เงียบมันถึงหนักอึ้ง และทำให้ผมรู้สึกไร้ค่าขนาดนี้ครับ
นี่คือภาวะรังที่ว่างเปล่า Empty Nest Syndrome ครับ และมันคือความเจ็บปวดที่ผู้ชายไม่กล้าพูด เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนไหว ต้องเข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่โรค แต่มันคือภาวะทางอารมณ์ที่เกิดจากการสูญเสียบทบาทครับ
สูญเสียบทบาทเลยครับ ในเมื่อเราทำหน้าที่พ่อและเสาหลักสำเร็จแล้วนี่ครับ
นั่นแหละครับคือปัญหา ตลอด 20-30 ปี กรอบความเป็นชาย ตีค่าคุณค่าของผู้ชายไว้ที่การเป็นผู้ปกป้อง และผู้หาเลี้ยง งานของคุณคือการสร้างรังที่ปลอดภัย พอวันที่ลูกโบยบิน ภารกิจมันจบลงกะทันหัน สมองคุณจะเกิดคำถามทันทีว่าแล้วฉันจะตื่นมาทำเพื่ออะไรต่อ นี่คือความรู้สึกไร้ค่าที่อันตรายมากครับ
มันลึกกว่าแค่การคิดถึงลูกใช่ไหมครับ
ลึกกว่ามากครับ มันคือการทุกข์ใจกับบทบาทที่หายไป บางคนแสดงออกด้วยความวิตกกังวล พยายามโทรจิกเช็คว่าลูกกินข้าวยังปลอดภัยไหม นั่นคือความพยายามของสมองที่จะยึดบทบาทผู้ดูแลไว้ ทั้งที่จริง ๆ มันจบแล้ว
ฟังดูเจ็บปวดครับ แล้วเราจะ reframe บทบาทนี้ยังไงก่อนที่ความรู้สึกนี้จะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าครับ
The action plan ที่สำคัญที่สุด คุณต้องเปลี่ยนบทบาทครับ นี่คือ hack ที่สำคัญที่สุด จงเปลี่ยนจากผู้ดูแลไปเป็นที่ปรึกษา ผู้ดูแลคือคนที่คอยจัดการและแก้ปัญหาให้ แต่ที่ปรึกษาคือคนที่ให้คำแนะนำเมื่อเขาร้องขอเท่านั้น คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณเลี้ยงเขามาดีพอ และเว้นพื้นที่ให้ความคิดถึงได้ทำงานครับ จงเป็นท่าเรือที่ปลอดภัยที่ลูกกลับมาพักได้เสมอ ไม่ใช่ประภาครที่คอยส่งไฟไล่จี้เขาตลอดเวลาครับ คมมากครับ แล้วพลังที่เหลือล่ะครับ เอาไปเติมรังครับ แต่เติมด้วยเป้าหมายใหม่ งานเลี้ยงลูกจบแล้ว แต่งานดูแลคู่ชีวิต งานดูแลสุขภาพตัวเองที่เคยละเลย งานอดิเรกที่คุณเคยเสียสละมันไปเพื่อลูก รังที่ว่าง หมายความว่าคุณเองก็มีอิสระที่จะโบยบินอีกครั้งเช่นกันครับ
เป็นเรื่องที่มีความหมายจริง ๆ ครับ ขอบคุณ Mr. MDX ครับ นี่คือเรื่องราวของ 2 generations ฝากถึงลูก ๆ นะครับ ถ้าคุณเพิ่งย้ายบ้านออกไป โทรหาพ่อแม่คุณบ้างนะครับ และฝากถึงพ่อแม่ รังอาจจะว่าง แต่เปลี่ยนมุมคิดว่านั่นแปลว่า คุณก็มีอิสระที่จะโบยบินอีกครั้งเช่นกันนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับ 1 คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ